จุกระอเมบงกรุ๊ปเนี่ยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พามาหาผึ้งมิ้มครับผม ก็เช่นเคยเมื่อเช้าไปกู้ กู้ไอ้กับดักหนูนะฮะก็ไม่ได้สักตัวแต่ว่าลั่นอยู่แต่ไม่ติดเนี่ยพี่น้องเสียดายมากไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผมใครเห็นคลิปนี้ก็ย้อนกลับไปดู คลิปที่แล้วได้นะครับผมว่าผมดักแล้วมันไม่ติดมันเป็นเพราะอะไรฮะ มันกินนะแต่มันไม่ติดกับดักวงเดือนครับผม ใครเห็นก็เข้าไปดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไลค์แชร์ครับส่วนวันนี้มาหาผึ้งมิ้มในดงดับเสือดับทุย นนเนินสับเสือครับผมมีต้นสับเสือประมาณโอ้เยอะอยู่นะ มีตัวกินเกสรนี่เป็นร้อยตัวเลยพี่น้อง แต่หารังเจอเพิ่งเจอแค่รังเดียวนะผม นี่ผมก็แปลกใจว่าทำไมมันมีน้อยจังเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำหวานจะโตไหม ส่วนมากที่ได้มาวันนี้ก็ที่ผ่านมาอาทิตย์กว่าๆนี้ก็ได้เต็มทุกรังนะตอนนี้น้ำหวานแถวบ้านผมเริ่มใส่กันแล้วนะ แต่พื้นที่ที่เคยเคย น้ำแห้งเนี่ยยังไม่ได้ไปดูอีกทีเลยขอหาแถวนี้ก่อนขอเอาที่ได้น้ำหวานชัวร์ก่อนไปครับผมไปดูรังนี้ว่าแถวนี้จะเป็นแบบไหนบ้างไปครับเอาละครับพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ต้องแหวกไปครับ อยู่ข้างในนี้ครับ นู่นรังแต่น้ำแต่เออ ผึ้งกินเกสรนี่เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะแย่อันนี้ไปก่อนนะพี่น้อง แย่ความไปก่อนโอ้โหรังใหญ่อยู่นะ เบลอเลยครับ โอ้ยอยู่ในดงสับเสือพี่น้อง ตัดเท่าที่ตัดได้ครับไม่อยากตัดเยอะเดี๋ยวต้น ตายเสียดายเกสรครับ เสียดายเกสรนี่ครับผม ไม่ถึงซะด้วยพี่น้อง โอ้โห ปลากักเลยพี่น้องโอ้ย ป๊าดน้ำหวานดีขนาด ทำไมเจอแค่รังเดียวเหรอ ขอส่องดูก่อนเออ แทงหน้าผมอีก โอ้เพิ่งกินเป็นร้อยตัวเลยพี่น้อง ไม่มีแค่รังเดียว โอ้รังเดียวครับ โอ้น้ำหวานเต็ม ป๊าดคัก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  เขายากอยู่นะพี่น้อง ป๊าด โอ้โห พี่น้องเอ๋ย สุดยอด วันเห็นน้องแถวบ้านไปหาโอ้โห ลงเฟซมานี่ผมอึ้งนะครับ น้ำหวานแบบนี้เลยพี่น้อง ล้นทะลัก อย่างนี้เลย รังแรกมาแล้วครับผม น้ำหวานอย่างดีเต็มเอียดเลยพี่น้องเอ๋ย สุดยอดครับผม อ่ะเดี๋ยวขอตัดครับผมตัดแล้วเอามาดูข้างนอกครับว่าจะเป็นแบบไหนครับ รังยังอ่อนอยู่นะพี่น้อง นี่ ตลาดตรงนี้แหละ นี่ครับ อือหือ น้ำหวานดี เกือบเต็มพี่น้อง เดี๋ยวเอากระบอกควันออกมาก่อนเดี๋ยวมันจะโดน กระบอกควันผึ้งจะตาย โอ้ดูผึ้งครับ ออกมาก่อนอันตรายครับ ผึ้งดุ โอ้โหน้ำเต็มเฮ้ย สุดยอด เอาละครับพี่น้องเอ๋ยโอ้โหรังแรกมันเกินคำบรรยายนะเนาะ มันใหญ่เกินนะโอ้โหสนอม อือสนอมคลัง แม่มันดีซะเหลือเกินครับน้ำเต็มเลยครับผม โอ้โหเกินคาดครับผมแจมแจมแจม เดี๋ยวรังเราก็ไปผูกไว้เหมือนเดิมครับเอาไว้ตีรอบสอง นะฮะไป ตัดแล้วก็ไปผูกครับผม อียรังที่สองครับพี่น้อง โอ้ยน้ำหวาน ควันไม่ถึง โอ้ขยับแรงไม่ได้ น้ำหวานดีมาก อ่าโอเค เดี๋ยวขอเวลา แหวกแป๊บนึงพี่น้องนี่ครับ ไม่เต็มนะแต่ว่าพอเห็นพอมีน้ำหวานอยู่ เกือบเต็มอ่ะ อือหือ อือหือแข็งแท้ นี่ครับผม สนอมสนอม โอ้โหแล้วรังอ่อนอย่างนี้จะแขวนยังไงวะเนี่ย จะแขวนยังไงครับผม รังสวยมากน้ำหวานสวยมากรังไม่ใหญ่ครับ อีกรังหนึ่งก็เจอแล้วนะแต่ว่าไม่ตีผมว่าเพิ่งสร้างครับ น้ำนิดเดียว โอ้โหรังใหม่สวยมากเลยพี่น้องเอ๋ย ลืมขยับกล้องนะครับ รู้ภาพจะเห็นชัดไหมน่าจะชัดอยู่มั้ง น้ำหวานนี่ไม่ต้องสืบเลยครับ น้ำหวานดีครับผมเต็มดี เนี่ยฮะ โอ้ย โอเคครับผม อ่าแพ็คหาต่อครับโอ้สวยมากเลยครับผมดูดิ ป๊าดสนมสนมสนม ยังแจ๋วอ่ะ เอาละครับผมรังที่สามครับ อืออยู่ข้างในกอไผ่พี่น้องขี่รถมาอีกไกลอยู่อีกสิบกิโลครับ หามาเรื่อยๆไม่เจอพี่น้องมาเจอตรงนี้เอา โอ้โหแล้วจะเอายังไงวะเนี่ย เอายากอยู่นะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต เอ่อขึ้นไปตัดนะครับไม่ได้ใส่ไม่ได้ถ่ายดูนะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะขูดกับกิ่งพวกนี้ครับเดี๋ยวโดนกล้องเดี๋ยวกล้องมันจะลาย เดี๋ยว จอไอ้เรียกว่าอะไรเลนส์มันจะลายนะครับผม กันที่ว่าแก้นะเดี๋ยวเราดูผลงานครับผมสักครู่ อ่ะโอเคครับผมได้มาแล้ว ตังอยู่นู่นนะครับผม เอาออกมาไม่ได้ ก็กะว่าไม่เอาออกมาหรอกครับผมเอาไว้นั่นแหละเอาไว้เขาทำรังต่อนะครับ โอ้เอายากมากเลยพี่น้อง <laughs> โคตรยากเลยรังนิดเดียวครับ น้ำหวานพอมีนิดหน่อยครับผม ใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีครับ หาต่อพี่น้องเพิ่งจะได้สามรังอยู่เลย อ่ะ ไปรังที่สี่ครับ มันจะตีไม่ยาก กิ่งมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะ นี่นี่ มาถึง ลงควันก็หล่นซะแล้ว นั่นไง <laughs> โอ้ ปัญหาเยอะจริงๆ โอ้ย ขออภัยครับ กล้องชนกิ่งไผ่ เดี๋ยว ตัดออกก่อน แล้วรังออกมาจะได้ มาจะได้ไม่แตกครับโอ้โห โอ้โหกล้อง โอ้ หมายนี่น้ำไม่เต็มเลยเฮ้ย แปลกมากพี่น้อง น้ำไม่เต็มครับ ได้มาละ อือหือ โอ้โห อืมเดี๋ยวโดนบอกฟัน มันไม่มีกิ่งจับนะ ผมกลัวน้ำมันแตกอ้าว เลยทำงานยากครับอ้าวมาละ นั่นมาแล้วพี่น้อง น้ำมันไม่เต็ม วางเอาไว้นี่แหละ อยู่ที่เดิม ลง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  โอ้โห เกือบพลาดตก เอาละ มาแล้วครับผม โอ้เอายากมากครับ ได้มาแล้วได้มาแล้วนะครับน้ำหวาน ใช้ได้อยู่มีนิดนึงครับ ไม่เต็ม ส่วนนี้น้ำไม่เต็มนะพี่น้อง ไม่รู้เป็นไรน้ำหวานไม่ใส่กัน ไปครับหาต่อฮะ โอเคครับผมจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาผ่านมานะครับ ขี้ช้างครับผม นี่ก้อนหนึ่งนู่น เป็นทางนู้นครับ คือเดินไปทั่วเลยนะ เขาจะเดินไปทั่วเลยนะแต่เขาใหญ่ไปไหนเนี่ย อันตรายจริงๆไปครับผมรีบออกรีบหาจากตรงนี้ครับ รีบหารีบออกจากตรงนี้ดีกว่าไปครับ เอาแล้วครับผมรังที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้ว อยู่บนกอไผ่อีกแล้วครับผม โอ้ย อือ โอเคมันเป็นทางชันอย่างนี้นะ อันตรายครับผม อาจจะล้ม ตกมาได้นะ ค่อยๆครับผม ส่งควันไปแล้วอ่าโดนควันนะครับ ค่อยๆตัดเข้าครับ มันจะแทง เราเอา อ่า ถ้าถ้ากิ่งมันโดนกล้องมันจะดังก็แก๊กก็แก๊กขออภัยนะพี่น้อง มันจะฟังดูน่ารำคาญ <laughs> แต่มันเลี่ยงไม่ได้พี่น้อง โอ้ย ผมก็จะจะตก นี่ครับ นั่นไง หลังไม่ใหญ่พี่น้องมาลุ้นน้ำหวานว่าเป็นแบบไหน อะไรจะดุขนาดนี้ ไม่มีควันควบคุมนี่คือ พร้อมจะโจมตีผมตลอดเลยครับ เอาละ กิ่งพวกนี้ก็แทง ไม่ให้เราขึ้นไป โอ้ ยากฉะนั้นนะพี่น้องเอ๋ย น้ำหวานแตกไหมเนี่ย อึ๊บอ่า ได้มาแล้วครับผม โอ้ที่อยู่บนพึ่งนะ ฮึบ อึ๊บอ่า โอ้มีแต่รังยากๆทั้งนั้นเลย สุดยอด อ่ะโอเคครับผมต้องกลับบ้านนะครับผม รังสุดท้ายของวันนี้ครับไม่รู้รังที่เท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวรังนี้ผมขอเอากลับไปด้วยแล้วกันเอาไปฝาก คนที่เขากินนะฮะอ่าเขาขอมาหลายครั้งแล้วแต่ผมเอาแค่รังเดียว ตีมันตรงหลายรังแล้วเอาแค่รังเดียวครับเนี่ยครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนมันเจอขี้ช้างเจออะไรแบบนี้เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับผม อันตรายนะครับตัวเขาใหญ่ก็จริงแต่ว่าเวลาเขา เขาหลบเขาอะไรเงี้ยมองไม่ทันหรอกมองไม่เห็นหรอกอืมมันกลมกลืนนะ เขาแอบได้ดีเขาอะไรได้ดีครับไม่ประมาทดีกว่ากลับบ้านดีกว่าครับ คนเดียวด้วยสายตาสั้นด้วยมองอะไรไม่ค่อยชัดโอ้โหอันตรายเลย <laughs> แล้วเริ่มเย็นได้ด้วยอากาศมันครึ้มๆนะครับผม กลับบ้านก่อนฝากติดตามไลค์แชร์นะครับวันนี้ ก็ถือว่า โอเคถือว่าโอเคไม่ถึงกับไม่ถึงกับดีครับเพราะว่า น้ำหวานไม่เต็มเท่าไหร่นะครับแล้วก็เจอรังเล็กแบบนี้ครับรังใหญ่เจอแค่รังเดียวรังแรกครับผม ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับผมก็กลัวเสียวๆครับผม ฝากติดตามไลค์แชร์ฮะส่วน ดักหนูเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะไปหาไม้ใส่นะครับ ถ้าเกิดอันนี้ว่างนะถ้าเกิดได้ว่างเดี๋ยวไปหาไม้ใส่นะครับผม แต่วันนี้ต้องไปช่วยแฟนขายของที่ตลาดนะครับไปเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามไลค์แชร์ครับ บายสวัสดีครับ